สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้ไปติดตาม กิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรตินะฮะ พระราชทานเป็น ทางอำเภอแม่ใจกับ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทรายนะฮะเปิ่นก็ได้มีกิจกรรมการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับหนองเล็งทรายของเขานะณสวนลูกชาตินะฮะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะบริเวณที่อัน ทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ก็อยู่บริเวณฝั่งทางทิศตะวันตกของเกาะกล่องดินนะฮะ แล้วก็บรรยากาศตอนนี้ก็หลังจากที่อัน เก็บ อุปกรณ์อย่างเรียบร้อยแล้ว เอามาดูบรรยากาศณตอนนี้ครับ เวลาก็ประมาณเที่ยงแดดร้อนมากครับ ผมเห็นมีการกำลังขีดเส้นถนนเป็นถนนลาดยางต้อย ตีอันกรมชลประทานได้ สร้างถนนรอบเกาะกล่องดิน ฮือ กับอันหนองเล็งซ้ายของเขานะฮะซึ่งบริเวณตี ทำถนนของ กรมชลประทานนะก็เริ่มจากสะพานตรงนี้นะฮะ ลากยาวมาถึงจุดที่ผมอยู่แล้วก็ไปสุด ฝั่งอันประตูระบายน้ำฝั่งโน้นแล้วก็มีถนนล้อมรอบกล่องดินอันนี้จะเป็น ถนนในพื้นที่ที่อยู่ในความดูแลของกรมกรมชลประทานรวมถึงถนนที่อันลาดเข้าไปในสำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายตัวนี้นะฮะ ส่วนถนนเส้นที่อยู่รอบหนองเล็งทรายเส้นรอบนอกนะฮะก็จะอยู่ในการดูแลของกรม ทางหลวงชนบทนะฮะ ซึ่งตอนนี้โครงการการขุดลอกหนองเล็งทรายก็ถือว่าเฟสสามเฟสสี่ แล้วเสร็จไปแล้วนะฮะ เหลือแค่เก็บงานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับตอนนี้จะเป็นงานตีเส้นจราจร เอามาดูบรรยากาศอีกสักน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นี่ผมอยากจะอันทำคลิปไว้ประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิก G โฟร์ Woodball ของเฮาครับว่าตอนนี้นอกเหนือจากสนามวูดบอล ปางปุเลาะ ที่เฮาได้ทำการเปิดสนามเป็นอย่างเป็นทางการไปแล้วในเดือน พฤษภาคมนะฮะ วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง พฤษภาคม เฮาได้เปิด สนามวูดบอลปางปุเลาะอย่างเป็นทางการให้สมาชิกได้ ไปเล่นไปออกกำลังกายกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็อยากจะมาอัปเดตพื้นที่แห่งหนึ่งพื้นที่ที่ ทาง G โฟ นะฮะได้ประสานกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายเพื่อขออนุญาต ใช้พื้นที่ สำหรับการทำเป็นสนามวูดบอล ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้อำเภอแม่ใจของเราในอนาคตครับจะเป็นบริเวณ ไหลทางนะฮะ เนี่ยตอนนี้ ทีมงาน นี่จากบริษัทอย่างครับนี่
เซนทับปิกครับ
อ่าเซ็นทราฟิกนะฮะเป็นการ งานตีเส้นนะครับเนาะตีเส้นจราจร ของ กรมชลประทานมั้งครับเป็นนั่น อ่า
ทางหลวงครับ
ฮะกรมทางหลวงอ่ากรมทางหลวง
ฝั่งคนมาเปก
อ่ากรมทางหลวงครับ ของกรมทางหลวงเป็นกับเดินดำเนินการตีเส้น อันนี้ก็ถือว่าแหมน้อยนะสนามวูดบอลที่จะทำที่หนองเล็งทรายเฮานี่เดินทางสะดวกแน่นอนครับฝนตกอย่างกับบะมีปัญหาเรื่องดินโคลนละ นี่ฮะ ตีเส้นโค้ง มาดูการทำงานอีกสักหน่อย เนี่ยเทคนิค อืมในการตีเส้นครับ ตอนนี้ตั้งหัวหน้า เก๋หรือหัวหน้าวราธิชัยสารหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็นี่ฮะ เริ่มจะมีโครงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับอัน หนองเล็งทราย ก็มีหลายพื้นที่ที่จะต้องปลูกต้นไม้อย่างเช่นคลิปก่อนหน้านี้เขาก็มีการปลูกต้นไม้โดยทางอำเภอแม่ใจก็ระดมจิตอาสามานะฮะ ช่วยกันปลูก ทั้งท้องที่ท้องถิ่นทุกหน่วยงานในอำเภอแม่ใจก็มาช่วยกัน ใครอยากรู้ว่าบรรยากาศเป็นจะได้ก็มาดูกันได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ ส่วนพื้นที่ที่ผม พาท่านผู้ชมมาดูตอนนี้นะโดยเฉพาะสมาชิก G โฟร์ Woodball นะฮะ นี่คือพื้นที่เป้าหมายที่อัน G โฟร์ พยายามจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะฮะโดยการ ปรับภูมิทัศน์ ในอนาคตเขาจะมีการปลูก ต้นไม้ ให้เป็นร่มเงาสำหรับ นักกีฬาหรือว่า เจ้าอำเภอแม่ใจมาพักผ่อนหย่อนใจมานั่งปืนเก้าไม้ห่มๆได้นะโดยโครงการที่ผมวางไว้จะมี ต้นหูกระจงประมาณสองร้อยกว่าต้นนะฮะ ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์จากช่างขาวกรมชลประทานมอบกาหูกระจงต้นเล็กของให้ผมในปีที่แล้วนะ และผมก็ได้นำไปเพาะ ลงในถุงดำตอนนี้ต้นใหญ่ประมาณ หนึ่งฟุตถึงหนึ่งฟุตกึ่งแล้วนะฮะ ก็ หน้าฝนปีนี้ก็น่าจะเอามาลงปลูกได้พองแล้วนะเดี๋ยว อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับว่าจำนวนสองร้อยกว่าต้นนี่ผมจะปลูกเป็นแนวแบบได้พองแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ครับ เหมาะสำหรับการทำเป็นสนามวูดบอลเลยทีเดียวครับผมก็ ถ้ามีการปลูกหญ้าให้มันเพิ่มพื้นที่สีเขียวขึ้นแล้วก็มีเก้าไม้บังห่ม แค่นี้ก็ถือว่ามีสนามวูดบอลตียาวที่สุดในประเทศไทยได้แล้วครับ ถนนรอบเกาะนะครับจะมีความยาวประมาณสองกิโลเมตรกับแผ่นสองร้อยเมตรนะ อันนี้เป็นพื้นที่ ส่วนลานด้านบน เนี่ย ด้านบนก็คือลานตีเฮาใจปลูกต้นไม้ตะกี้นะ บริเวณตีปลูกต้นไม้ในกิจกรรมก่อนหน้านี้ก็คือ พื้นที่ ตรงนี้ครับ จำนวนต้นไม้ที่ปลูกประมาณโดยประมาณก็คือ หนึ่งพัน กว่าต้นนะฮะ พื้นที่ประมาณสิบไร่นะ และนี่ก็เป็นพื้นที่ที่เขาจะทำเป็นสนามวูดบอล มองจากด้านบนได้นะฮะ อ่า สำหรับฝั่งนี้มีการ ปรับ ระดับ คร่าวๆไว้ เหมาะสำหรับการทำเป็นสนาม G-Folk Woodball ครับเพราะว่า พื้นที่เรียบแต่บ่ได้ เรียบกริบนะฮะมีเนินมีหลุมมีอย่างนี้เป็นอุปสรรคในการเล่นส่วนการออกแบบสนามก็ เดี๋ยว G-Folk จะพยายามมาออกแบบทำสนามฮื้อว่า เนี่ยจะได้ฮื้อมันเกิดความท้าทายในการเล่นนะฮะแล้วก็มีการ ปลูกต้นไม้แล้วก็อาจจะมีโครงการ ปลูก พืชผักสวนครัวแซมลงไปในนี้ตัว โครงการนี้ก็ว่าจะให้มีเจ้าบ้านมีส่วนร่วมในการดูแลต้นไม้ดูแลพื้นที่แล้วก็ปรับภูมิทัศน์ไปในตัวตัวครับ แล้วก็ที่สำคัญคือจะได้ช่วย ปรับภูมิทัศน์ด้วยกันกำจัดต้นไม้ลาบ ที่มันขึ้นแบบนี้ฮะ นี่ขึ้น เป็นยำๆแบบนี้ถ้ามีการดูแลนะแหมน้อยต้นไม้ลาบยักษ์มันก็ขึ้นมาคลุมให้หมด เพราะฉะนั้น โครงการทำสนามวูดบอลก็เป็นแหมหนึ่งโครงการที่ช่วย ดูแลภูมิทัศน์ให้กับหนองเลงทรายตัวนะฮะจะได้แบบ ต้องแจ้งงบประมาณในการดูแล จากรัฐบาลนักเกินไปนะฮะเอาชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วม และแหมฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่มีการปรับบท เรียบร้อยแล้วนะฮะความยาวก็เกือบหนึ่งกิโลครับตั้งแต่จุดหัวโค้งนู้นนะฮะ จนมาถึง มุมที่เขาเริ่มต้นตะกี้นะผมคิดว่าน่าจะ ความยาวประมาณแปดร้อยเมตรน่าจะได้ครับถ้าสองฝั่ง แปดร้อย แปดร้อยกับ หนึ่งพันหกร้อยนะที่เหลือส่วนต่างโก้งก็รวมๆแล้วก็ประมาณสองกิโลปลาย ส่วนฝั่งนี้นี่นี่ฮะ จะมีความเรียบเพราะว่ามีการบดอัดเรียบร้อยนะตรงนี้จะเป็น พื้นเรียบสามารถตีได้ยาวแล้วก็อัน ได้ไกลนะแถมฝั่งหนึ่งก็มีอุปสรรคเป็นหลุมเป็นเนิน มีสองฟิลสองสไตล์ สำหรับฝั่งนู้นผมบ่ห่วงตัวใดแต่ฝั่งนี้เวลาตีด้านข้างนี่ถ้าตี อ่า เบี้ยวนะตีบะตรง อาจจะต้องลงไปเก็บในน้ำเพราะฉะนั้นเดี๋ยววิธีการแก้ปัญหา ในเรื่องของลูกเวลาออกแล้วก็บ่ฮื้อมันตกลงไปในน้ำเขาจะเนี้ยจะได้เดี๋ยวต้องมาคิดกันแหมกำ โอเคครับผมตอนนี้ ถือว่าผม มาอัปเดตให้กับสมาชิกตีอันติดตาม G.Folk Woodball ได้ฮู้ได้หันกันครับว่า อนาคตสนามวูดบอลที่จะเกิดขึ้นที่หนองเล็งทรายเขามีพื้นที่ตรงไหนพ่องนะฮะ มีหลายพื้นที่มากครับที่อัน G.Folk ได้รับการประสานงานอยากจะให้ทำเป็นสนามวูดบอล ให้กับพี่น้องจากอำเภอแม่ใจได้ออกกำลังกายตัวแล้วก็ได้ ไว้เป็นสนาม ต้อนรับนักกีฬาจากต่างจังหวัดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้อำเภอแม่ใจตัวก็ จะพยายามทำให้ มีสนามเกิดขึ้นในอำเภอแม่ใจให้นักที่สุดแล้วก็พยายามรวบรวมสมาชิกหน้าใหม่ๆนะฮะเป้าหมายของเขาคืออยากจะ ให้เยาวชน ได้มามีส่วนในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็ฝึกทักษะการเล่น กีฬาวูดบอลให้ได้หนัก ขึ้นนะเพื่อจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้ม่วนต้วยนะฮะ และมีแฮมตี้หนึ่ง ที่อัน G.Folk ได้รับการประสานงาน ไว้นะฮะคือประสานงานไว้กับทางเทศบาลตำบลแม่ใจนะฮะนั่นก็คือ นายกต๋องนะผู้พันต๋องนะฮะ นาวาเอกสุรชิตดวงจันทร์ ที่ G.Folk อยากจะมีแหมหนึ่งสนามไว้ที่ใกล้ๆกับหนองเลงซ้าย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ สามารถเล่นวูดบอลได้ตลอดทั้งวันโดยที่บ่ต้องไปตากแดดนะฮะ มันเป็นพื้นที่ที่มีต้นไม้อยู่แล้วนั่นก็คือแหมฝั่งหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือฝั่งนู่นนะฮะนี่ฝั่งครัวหนองเลงซ้าย แต่พื้นที่จะต้องมีการปรับพื้นแหมเยอะเลยครับเดี๋ยว พื้นที่ตรงนั้นจะเป็นสนามวูดบอลได้แหมหนึ่งสนามหรือเปล่าก็เดี๋ยว G.Folk จะดูความเป็นไปได้ว่าจะสามารถสร้างได้หรือเปล่านะถ้าได้ก็จะจะเป็นพื้นที่ที่เหมาะ แหมพื้นที่หนึ่งที่ จะทำเป็นสนามวูดบอลให้ พี่น้องจามพื้นแม่ใจได้ออกกำลังกายกันครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมมาดู ว่าอันพื้นที่ที่ผม เล็งไว้ จะเป็นจะได้นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ อัปเดตฮือโมอีก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ